ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาแจกสูตรนะครับสำหรับผัดกะเพราหมูสับพริกแห้งนะครับผมนี่ครับผมน่าทานไหมครับนะครับแห้งจริงๆนะครับผมแห้งแซ่บและก็มีความหอมนะครับเรียกว่าเป็นเมนูที่ไล่หวัดดีเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบความเผ็ดนะครับและก็ใครที่เป็นหวัดอยู่นะครับผมนี่ครับเป็นเมนูค้าขายดีด้วยนะครับแจกสูตรทุกขั้นตอนเลยนะครับผมสำหรับต้อม ชาแนล53นะครับอาหารการกินนะครับไว้ใจเรานะครับผมมาดูวัตถุดิบกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นหมูเนื้อแดงนะครับนะครับผม ใบกะเพรานะครับ กระเทียมกลีบนะครับแล้วก็พริกแห้งเม็ดเล็กนะครับผมนะครับ พริกแห้งเราก็จะคั่วไว้แล้วนะครับคั่วไว้ให้หอมนะครับเดี๋ยวค่อยไปโขลกนะครับผมส่วนหมูก็ล้างด้วยเกลือให้สะอาดนะครับผม เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรครับมีน้ำตาลทรายนะครับผงปรุงรสน้ำปลานะครับผมแล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับผม ส่วนซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสเราไม่ใส่นะครับเราไม่ใส่นะครับเพราะว่ามันจะทำให้แฉะนะครับผม เราจะผัดแบบแห้งๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำนะครับผมก็จะทำทุกขั้นตอนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสับหมูนะครับผมเราสับหมูให้เรียกว่าละเอียดเลยนะครับผม นี่ครับ ครับ รัวรัวรัวเลยนะครับสับแบบรัวๆเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจใครเลยนะครับเรื่องการสับหมูนี่นะครับผม ถนัดนะครับผมนะครับเมื่อสับเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับพริกก็คั่วแล้วนะครับกระเทียมก็เตรียมที่จะ สับแล้วก็ โขลกก็ได้นะครับสำหรับกระเทียมนะครับ ใบกะเพราก็เด็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นมาทำการโขลกพริกแห้งเลยนะครับพริกแห้งนี้เราคั่วเรียบร้อยแล้วนะครับมีความหอมนะครับ จะเอามาโขลกหรือว่าจะเอาไปปั่นในเครื่องปั่นก็ได้นะครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับผม จากนั้นก็โขลกกระเทียมไว้พอหยาบนะครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พริกก็ไม่ต้องละเอียดมากนะครับให้พอหยาบนะครับ เมื่อทานแล้วก็จะอร่อยนะครับนี่เครื่องปรุงก็น้ำตาลทรายผงปรุงรส น้ำปลาทิพรสนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำพริกไทยป่นแค่นี้เองนะครับ หอยนางรมเราไม่ใส่นะครับซอสหอยนางรมนะครับ ตั้งกระทะเลยนะครับน้ำมันใส่น้ำมันพอประมาณนะครับแล้วก็ใส่หมูสับลงไปนะครับผม อันนี้เป็นขั้นตอนนะเรียกว่าการผัดหรือว่าการรวนหมูนะครับผม นะครับเราจะรวนหมูให้แห้งนะครับเหตุที่ใส่น้ำมันเพราะว่าหมูจะไม่กระด้างนะครับผม หมูมันจะไม่กระด้างนะครับถ้าไม่ใส่น้ำมันหมูมันจะกระด้างนะครับผม นะครับผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับเอาตะหลิวขยี้ขยี้นะครับหมูนะครับผม นี่ครับขั้นตอนการทำง่ายๆครับขยี้ไปเลยนะครับให้หมูมัน แหลกละเอียดนะครับผม นี่ครับเขาเรียกว่าเป็นการลวนหมูนะครับผม มันจะมีน้ำออกมานะครับ น้ำออกมาเดี๋ยวเราทำอะไรต่อเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผม ลวนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับน้ำออกมาเยอะเลยนะครับผมนะครับ ครับการทำอาหารนะครับแต่ละเมนูนะครับเขาจะมีสูตรเฉพาะของเขานะครับผม นะครับก็ชวนเพื่อนๆลองทำทานดูนะครับใครที่ชอบความเผ็ดความแห้งนะครับผมบางท่านอาจจะชอบกะเพราแห้งๆนะครับผัดกะเพราแห้งๆนะครับผม น้ำนี่ครับน้ำออกมาแล้วนะครับผม เราก็ทำการ ช้อนทิ้งนะครับหรือว่าตักทิ้งนะครับผม ตักทิ้งไปเลยนะครับผม เราต้องการความแห้งนะครับผม แล้วก็รวนไปเรื่อยๆนะครับให้แห้งสนิทเลยนะครับผม ตอนนี้หมูก็สุกแล้วนะครับหมูสุกแล้วนะครับผม นะครับ เมื่อแห้งแล้วนะครับใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับผมนะครับ กันหมูกระด้างนะครับผม ใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงครับแล้วก็ใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมที่เราโขลกหรือว่าสับเมื่อสักครู่นะครับผมใส่ลงไปผัดเลยนะครับผม นะครับผัดให้หอมนะครับผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นก็ใส่พริกเลยนะครับผม เอาพริกมาใส่เลยครับที่เราโขลกเมื่อสักครู่นะครับผมครับการโขลกพริกลักษณะนี้นะครับไม่ต้องให้ ละเอียดมากนะครับนะครับผัดคลุกเคล้าให้หอมนะครับผม นะครับคั่วไปเรื่อยๆเลยนะครับ เรียกว่าไม่มีความฉ่ำไม่มีความแฉะเลยนะครับจากนั้นก็ใส่ ซีอิ๊วดำไปหน่อยนะครับผมเพิ่มสีสันนะครับ ตามด้วย ผงปรุงรสนะครับนะครับแล้วก็ น้ำตาลทรายหน่อยนะครับผม ครับตามด้วยน้ำปลาหน่อยนะครับผมนะครับหยอดลงไปนะครับกะปริมาณเอานะครับแต่ละท่าน ทานรสชาติไม่เหมือนกันนะครับนะครับผัดกะเพรานี่ก็จะมีรสชาติเผ็ดนะครับเผ็ดแล้วก็มีความเค็มหน่อยนะครับหวานปลาแรมปลาแรมนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับ ใครที่เป็นหวัดนะครับผมเรียกว่าไล่หวัดได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผม นี่ครับใส่กะเพราไป1ส่วนก่อนนะครับกะเพราเรายังไม่ใส่หมดนะครับค่อยๆใส่นะครับ เดี๋ยวจะมีใส่ส่วนที่2อีกนะครับผมตอนนี้ใส่กะเพราไปแล้วก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ นะครับให้กะเพรามัน สลดนะครับผม นี่ครับเรียกว่าคั่วแห้งจริงๆเลยนะครับสำหรับ กะเพราหมูสับพริกแห้งนะครับผม นะครับชิมรสชาติด้วยนะครับขาดเหลืออะไรก็เติมได้เลยครับตอนนี้นะครับผมจากนั้นก็ใส่กะเพราเพิ่มไปให้หมดเลยนะครับ ใส่กะเพราลงไปให้หมดเลยนะครับ นะครับชอบกะเพรานะครับทานกะเพราเยอะๆนะครับไล่หวัดด้วยนะครับสมุนไพรไทยนะครับผม นะครับนี่ครับ หอมฉุนเลยครับเพื่อนๆครับ ครับเป็นเมนูที่ ทำได้อย่างง่ายดายเลยนะครับเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม เสร็จแล้วนะครับพร้อมที่จะตักใส่จานเสิร์ฟแล้วนะครับผม นะครับน่าทานมากๆนะครับเพื่อนๆครับลองทำทานดูนะครับ รับรองอร่อยเด็ดนะครับ ทำเป็นเมนูค้าขายก็ขายดีนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผม นี่ครับ นะครับเพิ่มเติมด้วยไข่ดาวซะหน่อยก็จะดีนะครับผม นะครับ ไข่ดาวไม่ต้องสุกนะครับผม วันนี้นะครับแล้วก็ ทานเคียงข้างกับ น้ำปลานะครับผมน้ำปลาพริกน้ำปลาสามรสนะครับนี่ครับน่าทานมากๆครับเพื่อนๆครับลองมาทำทานกันดูนะครับ นะครับ เขาเรียกว่าเมนูกะเพราหมูสับพริกแห้งนะครับผมนะครับ เห็นแล้วหิวแล้วใช่ไหมครับนะครับลองมาทำทานดูนะครับผมอย่าลืมนะครับเข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจต้อมชาแนลด้วยนะครับจะบอกวิธีการทำไว้ใต้คลิปนะครับผม ครับถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับยินดีที่จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมนี่ครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับ